สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้า หรือว่าช่องกิ่งฟ้า สอง สี่ หก ห้า Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นดวงรายเดือนประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือว่า สองพันยี่สิบสอง นั่นเองนะคะ ก็สำหรับท่านใดนะคะที่ชอบดูเป็นพวก Pick a Card Pick a Stone นะคะ ในแบบฉบับของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ อาจารย์จะแปะ playlist เอาไว้ด้านล่างตรงใต้ description นะคะ จะมีทั้งเห็นหน้าและไม่เห็นหน้าอาจารย์นะคะ อันที่ไม่เห็นหน้าก็มีร่วม สามร้อยกับ สี่ร้อย episode แล้วนะคะ เป็น timeless เปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้ จะมีเป็นพี่หินมงคลนะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์ของอาจารย์เลย Lucky Charm Stone ต่างๆนะคะ อันนั้นจะไม่เห็นหน้าอาจารย์ ส่วน เค เอฟ is Extra นะคะ ก็ตามชื่อเลยคือเพิ่มเติมเข้ามานะคะอ่ะอันนั้นจะเห็นหน้าอาจารย์นะคะ จะเป็นพี่อาคา Pick a Deck นะคะ timeless เหมือนกันนะคะ อาจารย์จะแปะทุกๆกันนะคะ ตรง playlist นะคะ เอาไว้ตรงใต้ description เลยนะคะ สามารถไปดูเพลินๆกันได้เลย ถ้าเบื่อถ้าเหงานะคะอ่าก็อาจารย์จะทำคลิปที่เห็นหน้าไม่เห็นหน้าบ้างทำสลับไปสลับกันมานะคะ เพื่อที่ตัวคุณและตัวอาจารย์จะได้ไม่เบื่อนะคะ แต่สำหรับดวงรายเดือนวันนี้นะคะ ซึ่งเป็นดวง สิบสอง ราศีใช่ไหมคะ อาจารย์ก็จะบอกอย่างเช่นเดิม ทุกๆคลิปอาจารย์จำเป็นต้องเกริ่นก่อนนะคะ เพราะว่าการทำนายดวงตรงนี้เนี่ยมันเป็นการทำนายโดยภาพรวมคือ general reading ทำนายกว้างนะคะ คนมาดูอาจารย์หลากหลายคนมีทั้งหลากหลายดวงชะตานะคะ ฉะนั้นมันไม่สามารถตรงได้กับทุกท่านอยู่แล้วนะคะ แต่ขอให้คุณดูคลิปตรงนี้อย่างมีสตินะคะ อย่านำไปงมงาย เพราะสุดท้ายจะดีไม่ดีที่เราเป็นคนกำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ ฉะนั้นดูตรงนี้เนี่ยอาจารย์เชื่อว่าเป็นขวัญกำลังใจนะคะ มีพลังงานด้านบวกให้กับทุกท่านอย่างเช่นเดิมมาตลอดหลายปียังคงไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคุณจะดูแล้วนำไปเป็น guideline ไปปรับ adapt ใช้ในชีวิตประจำวันของคุณได้นะคะ ไม่มากก็น้อยหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้สำหรับทุกท่านนะคะ ตอนนี้นะคะอาจารย์คิดว่าเราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีมิถุนหรือเมถุนนะคะ ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เรามาดูดวงโดยภาพรวมกันเลยดีกว่านะคะว่าในเดือนสิงหาคมนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะคะทำนายจากไพ่พิฆเนศอย่างเช่นเดิมแล้วก็ไพ่ทาโรต์นะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ Understanding Not sure โอเค The Hangman, King of Cups, Ace of Swords, Nine of Pentacles, Six of Swords, The Sun, Seven of Cups, Queen of Wands, Four of Wands, The World, Temperance, and the last one ใบสุดท้ายนะคะ จะเป็น Queen of Swords อ่ะ พลังงานโดยภาพรวมเป็นยังไงบ้าง คืออันดับแรกนะคะ อาจารย์มองว่าในช่วงระยะเวลาสิงหาคมเนี่ย อาจารย์มันมันเหมือนกับว่ามีการเปลี่ยนแปลง เหมือนมีการ เอ่อ เหมือนบางคนอาจจะเพิ่งผ่านอุปสรรคมา หรืออาจจะมีเรื่องท้าทายเข้ามาในชีวิตของคุณก็เป็นได้นะคะ มันมีบางเรื่องที่เรียกว่าเป็นบททดสอบบทเรียนให้กับเรา หรือว่ามันเป็นบทใหม่ที่มันท้าทาย ขีดจำกัดความสามารถของเราก็เป็นได้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงเวลาดีในการทำอะไรใหม่ๆ แต่ ยังคงความเป็นตัวคุณอยู่นะคะมามันจะเป็นมันจะเป็นพลังงานที่แบบนี้ขึ้นมา หรือว่าช่วงนี้บางท่านอาจจะเจอบทเรียนบททดสอบผ่านมาแล้ว คุณจะเข้าใจสิ่งต่างๆมากขึ้น คุณจะมีสติมากขึ้น คุณเหมือนโตเป็นผู้ใหญ่อีกขั้นหนึ่ง หรือว่าเข้าใจอะไรต่างๆมากยิ่งขึ้น เหมือนกับว่าเปรียบเปรยให้ฟังว่าถ้าไม่เกิดขึ้นกับเราเราก็ไม่มีวันเข้าใจอะค่ะ แต่ตอนนี้บางอย่างบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะ เข้ามาในชีวิตของเราทำให้เราเข้าใจอะไรบางอย่างก็เป็นได้นะคะ แล้วก็ดวงชะตาของคุณจะค่อนข้างมีคน support สนับสนุนคุณค่อนข้างดีเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะคะ คือถึงแม้บางคนอาจจะต้องเจออะไรบางอย่างที่มัน challenge ตัวคุณเองนะคะ แต่ มันจะมีอะไรบางอย่างที่เรียกว่า แรง support เข้ามาอยู่ดีนะคะ คุณจะไม่เดินเดียวดายนะคะ you will never walk alone นะคะ คือมันเหมือนกับว่ามีคน support มีคนอยู่เคียงข้าง ถึงแม้จะอุปสรรคปัญหาใดๆ อาจจะได้รับกำลังใจ ได้รับคำแนะนำ ได้รับสิ่งดีๆที่ตามเข้ามาเยอะแยะมากมายเหมือนกัน เอ่ออีกหนึ่งอย่าง ถ้าสมมติคุณคิดจะย้ายงาน สมมตินะอ่าย้ายงาน ย้ายที่อยู่อาศัย หรือว่าเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในตัวเอง ก็คือสามารถทำได้ แต่มันเหมือนกับว่าเป็นการวางแผนเพื่อที่จะทำในอนาคตเกิดขึ้นก็ได้นะคะ คือช่วงนี้มันเหมือนกับว่าคุณต้องทำอยู่กับที่อยู่ที่เดิม หรือว่าอาจจะแปลว่าอยู่ที่เดิมแต่ย้ายแผนกก็ได้นะคะ มันจะเป็นอารมณ์นี้แบบนี้ได้ด้วยแต่ช่วงนี้มันเหมือนกับว่ามีช่วงที่เราเองอาจจะต้องบุกต้องลุย คืองานค่อนข้างวิ่งเข้าชน ประดาประดังมันเยอะเหมือนกัน แต่ไม่มีอะไรเสียหาย เป็นเรื่องที่ดีนะคะ ดีมากๆด้วยนะคะ แล้วก็บางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ดีนะคะ มันมีโอกาสที่จะผ่านพ้นไปในอนาคตนี้นะคะ แล้วมันมีโอกาสที่จะดึงดูดสิ่งดีๆ สิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาหาในชีวิตของคุณด้วยเช่นเดียวกัน หนึ่งอย่างที่อาจารย์อยากให้มาระมัดระวังคือเรื่องความคิดและเรื่องอารมณ์ของเรา บางทีมันอาจจะสวิงบ้าง หรือว่ามันอาจจะมีเหตุที่เราเองอาจจะเหมือนบางทีมูดสวิงอะค่ะ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายปรับปรุงตรงนี้เอาไว้นะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าใช้อารมณ์เป็นหลัก ใช้อารมณ์เป็นใหญ่ ปัญหาจะตามเข้ามาแน่นอนนะคะ แต่ถ้าเราใช้สติใช้เหตุผลเป็นหลัก ปัญหาจะตามมาน้อยลงหรือไม่เกิดปัญหาเลยนะคะ ฉะนั้นต้องใช้ใช้สติเหนืออารมณ์ดีที่สุดนะคะ แล้วก็บางท่านถ้าคิดจะเอ่อเหมือนเขาเรียกว่าทำอะไรที่มันเป็นแนวทางเดิมอาจารย์มองว่าต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ถ้าสมมติทำอะไรที่มันเป็นแนวทางเดิม หรือว่ามันไม่เปลี่ยนแปลงหรือไม่มีการพัฒนา มันก็จะแปลว่าเหมือนกับว่าเราย่ำอยู่กับที่อะค่ะ มันเหมือนช่วงนี้มันเหมือนกับว่าเราเองจะต้องหาอะไรที่มันเป็นสิ่งใหม่ๆอ่าหรือว่าเป็นสิ่งที่ท้าทายเป็นอัปเดตตัวเองขึ้นมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะคะ แล้วก็รวมถึงช่วงนี้อาจารย์มองว่าหลายๆอย่างของคุณน่ะอาจารย์กลับมองว่าเป็นเรื่องที่มันจะดีขึ้นนะ มันมีอะไรที่มันดีขึ้นหลังจากผ่านมรสุมผ่านอุปสรรคหรือผ่านบททดสอบ มันจะมีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นกับคุณนะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีด้านต่างๆ ช่วงนี้เซนส์ของคุณค่อนข้างที่จะแรงมากยิ่งขึ้น นะคะ เซนส์ในการมองคน เซนส์ในการดำเนินชีวิตนะคะ หรือว่าคุณจะรู้ว่าใครมาดีไม่ดี หรือว่างานนี้เราควรทำหรืองานนี้เราไม่ควรทำ มันเหมือนจะมีเซนส์ต่างๆมากยิ่งขึ้น จะเรียกว่า sixth sense ก็ได้ หรือเป็นเซนส์สัมผัสต่างๆในการดำเนินชีวิตถือว่าดีทั้งมวลนะคะ แล้วก็รวมถึงถ้าสมมุติว่าช่วงนี้ใครคิดจะซ่อมแซมปรับปรุงขยายกิจการทำได้เลย เพราะว่ามันเป็นช่วงของการที่ต้องทำอะไรที่มันเหมือนแปลกใหม่มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ถ้าใครทำอาชีพที่อาจจะเกี่ยวข้องกับต่างประเทศ บริษัทข้ามชาติหรือสื่อออนไลน์จะค่อนข้างเด่นเป็นพิเศษมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ช่วงนี้มันอาจจะมีอะไรที่เหมือนกับว่าคุณเองจะต้องทำอะไรหลากหลายมากขึ้น มีเรื่องราวที่ต้องคิดมากขึ้นมากขึ้นกว่าเดิม คือมันมีอะไรที่มันเข้ามาประดับประดังนะ ในเรื่องความคิดของเรา แล้วเราเองต้องค่อยๆจัดการกับมันนะคะ แต่คุณสามารถที่จะเอาตัวรอดได้ ไม่ต้องห่วงเลย คุณพลิกแพลงสถานการณ์ได้เก่งมาก คุณสามารถที่จะเอ่อ ทำอะไรได้ได้ราบรื่นนะคะ คือเอาเอาตัวรอดได้ทุกสถานการณ์ แล้วก็รวมถึงมีแต่คนรักคนเมตตาคุณ ตรงนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ แล้วบางท่านอาจจะมีโอกาสได้บุตรได้ลูก บางท่านอาจจะรับน้องหมาน้องแมวมา บางท่านนะคะ มีโอกาสที่จะได้ได้รับของล้ำค่าของมีค่ามา หรือว่ามีคนให้เราหรือเราเองอาจจะไปซื้อมาก็ได้เป็นได้หมด คือมันเป็นบางสิ่งบางอย่างที่เรามีโอกาสได้รับข่าวดีที่เหมือนแบบ ในอยู่ในกำมือของเราเลยอะค่ะ คือทุกๆอย่างที่เรารู้สึกว่าเราเราเราอดทน เราพยายามมาโดยตลอดมันจะเหมือนกับว่าเป็นเวลาของคุณที่คุณจะ shine ที่คุณจะอ่าเปล่งประกายอะไรเงี้ย คือช่วงนี้มันเป็นช่วงเวลาของคุณนะคะ ฉะนั้นช่วงนี้ดวงของคุณค่อนข้างเป็นทิศทางที่ดี แต่อาจารย์ก็บอกเสมอว่ายามขึ้นอย่าหลงระเริง ยามลงอย่าท้อ อ่า ขอให้คุณเองทำหน้าที่ของคุณได้เต็มที่ และอาจารย์เชื่อว่าผลสิ่งต่างๆจะออกมาดีอย่างแน่นอนนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้มากๆ อ่า เรามาเริ่มดูการงานแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่าเป็นยังไงบ้าง Nine of Swords นะคะ สิ่งที่มันไม่ดีกำลังจะผ่านพ้นไป The Death นะคะ มีเรื่องท้าทายเข้ามานิดหนึ่งนะคะ Queen of Pentacles นะคะ Nine of Cups แต่คุณมีคนช่วยเหลือจริงๆนะคะ เหนื่อยนิดนึง แต่ดีกว่าไม่มีอะไรทำนะคะ ต้องบอกแบบนี้เลย มันอาจจะมีอะไรหลากหลายอย่างที่เราเองอาจจะต้องเลือกสรร มีเรื่องที่เราจะต้องอตัดสินใจเยอะเหมือนกัน ตัดสินใจแทนคนอื่น หรือเราเองอาจจะตัดสินใจว่าจะอยู่ทำงานตรงนี้หรือไปที่อื่นก็ได้นะคะ เพราะว่ามีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเหมือนกัน คือถ้าคุณจะย้ายงานอะย้ายได้นะแต่ถ้าวางแผนดีแล้วย้ายได้เลย จะไปทำอะไรทำได้เลย แต่ต้องบอกแบบนี้นะว่าถ้าย้ายงานมันอาจจะเป็นคำว่างานแนวแนวเดิมๆหรือแนวที่คุณเคยทำมาแล้ว หรือคุณมีประสบการณ์ตรงนั้นตรงนั้นมาแล้วอ่ะคุณอาจจะต้องกลับไปทำตรงนั้นอีกรอบหนึ่ง แต่มันเป็นการ เปลี่ยนตัวเองไปอยู่สถานที่ใหม่เพื่อร่วมงานใหม่บริษัทใหม่ก็ได้ หรือบางท่านอาจจะแค่ย้ายทำเลตัวเองนะคะ หรือว่าย้ายแผนกก็เป็นได้ มันมีอะไรเดิมๆที่มันยังคงอยู่ความสามารถยังคงอยู่ความสามารถพิเศษเอกลักษณ์ของคุณยังคงอยู่ แต่มันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่เป็นอีกอีกเสี้ยวหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีอะไรการเปลี่ยนแปลงนะ มีการอัปเดตเวอร์ชันของตัวเองนะ ไปได้ดีมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ อะไรที่มันโศกเศร้าเสียใจมันกำลังจะผ่านพ้นไปอ่าอย่าดูถูกตัวเอง อย่าคิดว่าตัวเองทำไม่ได้นะคะ ทุกๆอย่างที่เข้ามาไม่ว่าเป็นเรื่องดีหรือไม่ดี ถือว่าเป็นบททดสอบและบทเรียนให้กับเรานะคะ อย่าท้อถอยไปนะคะ แล้วก็เนี่ยแรง support ของคุณค่อนข้างดีนะคะ ใครที่ทำอาชีพอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของกินของบริโภค เครื่องดื่มน้ำอะไรพวกนี้นะคะ ได้หมดเลยดีมากๆนะคะ แต่ช่วงนี้มันเหมือนกับว่าคุณจะมีแรง support จากผู้หญิงโดยตรงจริงๆ นารีอุปถัมภ์โดยตรงมากๆเลยนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าช่วงนี้บางคนอาจจะสมัครงานไปหลายที่ สองสาม ที่อาจจะแปลว่าเขารับเราหมดเลยแล้วเราต้องเลือกก็ได้นะคะ หรือว่าในการทำงานของคุณในเนื้องานของคุณน่ะอาจจะมีหลากหลายอย่างที่เราเองอาจจะต้องเหมือนประหนึ่ง multitasking อ่ะทำงานเยอะเป็นพิเศษนะคะแต่บางคนทำงานเยอะยิ่งได้เงินเยอะก็มีนะคะ แล้วก็ช่วงนี้พยายามในหลายๆด้านให้มากขึ้นกว่านี้เดิมนิดนึงนะคะ แต่ต้องพูดตรงๆเลยว่างานเก่ายังไม่เสร็จงานใหม่เข้ามาแล้วนะคะ เลยบอกว่าโอ้ช่วงนี้ยุ่งเหยิงนิดนึงนะคะ ค่อยๆจัดการค่อยๆวางแผนเดี๋ยวมันจะดีขึ้น เพราะว่าความราบรื่นของคุณอ่ะมันมันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นกับคุณอยู่แล้ว แต่แค่ว่าต้องจัดสรรให้ดี ต้องมีสติให้มากนะคะ ถือว่าการงานเป็นทิศทางที่ดีนะคะ ถ้าใครจะทำงานไปต่างไปต่างประเทศเพื่อไปทำงานก็ย่อมได้ด้วยเช่นเดียวกันคือดีเหมือนกันนะคะ เออแล้วก็ช่วงนี้ระวังการมีปัญหากับคนที่อายุน้อยกว่า หรืออายุงานน้อยกว่าเรา หรือว่าเป็นคนที่เรียกว่า เออเขาเรียกว่าอยู่ในโอวาทของเราอะประหนึ่งว่าเราต้องดูแลเขาอะค่ะ คือช่วงนี้ให้คิดก่อนพูดเยอะๆ มันจะได้ไม่มีปัญหาตามมา เพราะว่าถ้าจะเป็นปัญหามันเหมือนกับว่าเป็นเป็นแบบลูกน้องเอ่อคนใกล้ชิดอะไรอย่างเงี้ยอ่าเพื่อนร่วมงานมันมีบ้างนะคะ คนเรามันมันทำงานร่วมกัน มันอาจจะต้องมีบางอย่างที่เราเอ่อชอบบ้างไม่ชอบบ้าง เหม็นขี้หน้าบ้าง ชอบขี้หน้าบ้างอะไรเงี้ย <laughs> นะคะพูดตรงๆเลย แต่เราก็ต้องทำงานให้ได้กับทุกคนนะคะ The show must go on เราต้องมีความ professional นะคะทำงานได้ให้ได้กับทุกคน ใส่หัวโขนนิดนึงนะคะ อันนี้ปฏิเสธไม่ได้มันเป็นเรื่องจริงนะคะะแต่พอเราเลิกงานแล้วก็เป็นตัวของตัวเองได้นะคะ แต่อย่างที่ว่าแหละ ช่วงนี้ระวังแค่นิดเดียวนะคะ ในเรื่องปากเสียงนิดนึงนะคะ หรือว่าอาจจะแปลว่ามีการประชุมเยอะ ดีเบตเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีการโต้แย้งโต้เถียงมันมีบ้างนะสำหรับเรื่องการเรียนเป็นยังไงบ้าง การเรียนค่อนข้างดีมากนะคะ ช่วงนี้มันเหมือนกับว่าการเรียนของคุณบางท่านอาจจะวางแผนไปเรียนต่อต่างประเทศ หรือว่า จะเรียนภาษาเพิ่มเรียนอะไรเพิ่ม หรืออยู่ในประเทศไทยเนี่ยแหละ แต่มีการวางแผนอะไรต่างๆ การเรียนของคุณค่อนข้างดี แต่ต้องมันเหมือนเป็นความพยายามอะค่ะไพ่ไพ่ The Emperor ส่วนมากแล้วมันแปลว่าต้องหนักแน่น ต้องพยายาม ต้องต้องมั่นใจ หรือว่ามันแปลว่าทำหรืออ่านย้ำๆซ้ำๆนะคะ ให้มั่นใจแล้วไปต่อได้การเรียนดีมากค่ะ ขอเปิดแค่ใบเดียวเพราะว่าจริงๆไพ่ขึ้นดีแล้วพลังงานขึ้นดีตั้งแต่ต้นตั้งแต่เปิดมาในอันนี้อยู่แล้วนะคะ ฉะนั้นการเรียนของคุณบางท่านอาจจะได้รับข่าวดีในเรื่องการเรียนได้ด้วยเช่นเดียวกันอ่ะฉะนั้นเป็นกำลังใจนะ ดีดีนะคะ <laughs> ย้ำดี <laughs> เรามาดูต่อนะคะในเรื่องการเงินเป็นยังไงบ้างนะคะอู้การเงินก็ใช้ได้เลยเนี่ย King of Pentacles นะคะ Six of Pentacles ขึ้นมาอ่า The Hermit นะคะอ่า Three of Wands โอเค Nine of Wands ขออีกใบหนึ่ง Three of Cups คือเงินเข้ามาเยอะค่ะ เงินเข้ามาเยอะจริงนะคะ แต่ใช้ไปกับเรื่องอการเข้าสังคมงานเฉลิมฉลอง หรือว่าสื่อสื่อการเรียนต่างๆก็ได้อ่าหรือว่าใช้หนี้สินตามปกติอะค่ะ แล้วก็หนึ่งอย่างที่อาจารย์บอกคืออย่าให้ใครหยิบยืมตังค์อย่าเซ็นค้ำประกันให้ใคร เอกสารอะไรต่างๆ ดูให้มันดีๆ ว่า ก่อนที่จะเซ็นมันลงไปอะค่ะ คือเรื่องเอกสารสัญญามันไม่เข้าใครออกใคร แล้วก็เรื่องค้ำประกัน หรือว่าอะไรที่มันเป็นเหมือนเป็นอะไรที่จริงจังอะค่ะ เป็นแบบอะไรที่ซีเรียสมากๆนะคะอ่าช่วงนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะ เรื่องผลประโยชน์มันไม่เข้าใครออกใครนะคะ ดูดีๆ จะร่วมหุ้นส่วนอะไรกับใครก็ให้มันมีลายลักษณ์อักษรที่ถูกต้องตามกฎหมาย คือตกลงกันชัดเจนเป็นสัญญาชัดเจนนะคะ จะได้ไม่มีปัญหาตามมาทางด้านกฎหมายต่างๆ แล้วก็พลังงานน่ะของคุณน่ะต้องบอกแบบนี้ว่าเงินเข้ามาดีจนกระทั่งมีสามารถที่จะแจกจ่ายได้ อ่าต้องบอกหนึ่งอย่างนะ บางคนบอกว่าโอ้อาจารย์คะบอกรวย แต่ทำไมหนูไม่รวยอ้าวดวงมันเปิดมาแล้ว แต่เราเองก็ต้องอดทนทำมาหากิน อันนี้ทำนายกว้างด้วยนะคะ ฉะนั้นหนึ่งอย่างที่อาจารย์จะบอกเลยคือ เราเองต้องสู้ต่อไป เดินไปข้างหน้าทำได้แน่นอน เพราะว่าช่วงนี้ไพ่ขึ้นคำว่าเงินเข้ามาค่อนข้างดี แต่แค่ว่ามันมีค่าใช้จ่ายเยอะ แต่บางท่านอาจจะหมดไปกับเรื่องสุขภาพนะคะ หมดเงินไปกับการซ่อมแซมก็ได้ หรือหมดเงินไปกับการ renovate เวท renovate อะไรใหม่ๆทำอะไรใหม่ๆ มันมีโอกาสที่จะเป็นแบบนั้นนะคะ หรือหมดไปกับการเข้าสังคมอย่างที่อาจารย์บอกคือของกินของบริโภค การเสริมสวยศัลยกรรมมันจะหมดไปกับสิ่งเหล่านี้ที่รู้สึกว่ามันจำเป็นต้องหมดนะคะ แต่เงินก็ไม่เดือดร้อนอะไร เงินก็เข้ามาเรื่อยๆอยู่นะคะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ฉะนั้นการเงินของคุณค่อนข้างปังนะคะ ค่อนข้างไปได้ดีมากๆมีโอกาสได้รับผลประโยชน์ก้อนโตจากความสามารถของเราด้วยซ้ำไปนะคะสำหรับคนโสดนะคะ เรามาเริ่มความรักคนโสดและสถานะคลุมเครือไม่ชัดเจนนะคะ เรามาดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง Eight of Wands นะคะ Knight of Pentacles นะคะ The Star มีคนเข้ามาค่ะสำหรับคนโสดช่วงนี้จะฮอตเป็นพิเศษ แต่คุณก็จะรู้สึกลังเลและโลใจโลเลใจว่า เอ๊ะ ฉันจะอยู่โสดดีไหม หรือฉันจะให้คนคนนี้เข้ามาดีในหัวใจของฉัน มันเหมือนกับว่ามีโอกาสที่จะมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคน ถ้าสมมติเราไม่ปิดกั้นตัวเองนะคะ มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาสูงมากๆนะคะ เหมือนมีคน ยื่นเข้าโอกาสเข้ามาหาเราหรือว่าเราเข้าไปจีบเขาอาจจะจีบติดก็ได้มันเหมือนกับว่ามีการเปิดโอกาสซึ่งกันและกันนะคะฉะนั้นมีโอกาสที่จะหัวใจพองโตหัวใจกระชุ่มกระชวยหัวใจฟูนะคะในช่วงนี้ใจฟูมากๆนะคะอ่ะแล้วก็บางคนอาจจะ popular hot ก็ได้บางคนบอกอาจารย์คะเออมันมันไม่มีคนเข้ามาเลยคือต้องบอกแบบนี้ว่าดูหันกลับมาดูที่ตัวเราด้วยว่าเรามีสังคมใหม่ๆไหมเราออกไปเจอผู้คนบ้างไหมเราปิดกั้นตัวเองหรือเปล่าหรือลึกๆแล้วเราอยากมีคนคุยแต่ขี้เกียจคุยหรือเปล่าอ่าบางคนอยากอยากอยากมีแฟนอยากอยากมีแฟนนะแต่ขี้เกียจเริ่มต้นคุยอ่ะเออแล้วก็ลึกๆแล้วก็ยังหวงความโสดนะคะมันอยู่ที่ตัวเราด้วยฉะนั้นช่วงนี้ The Star ขึ้นมาส่วนมากแล้วมันมีโอกาสที่จะมีใครสักคนที่อยากจะหยุดอ่าที่คุณ ตายละเวอร์มากเลยนะคะอาจารย์อาจารย์ตื่นเต้นให้อาจารย์เวอร์ให้แทนนะคะก็คืออาจจะมีสักคนหนึ่งที่อยากจะหยุดหัวใจไว้ที่ตัวคุณ เลิศอะ <laughs> นะคะสำหรับคนโสดที่สถานะคลุมเครือไม่ชัดเจนก็มีโอกาสที่จะได้ไปต่อนะคะคือบางท่านอาจจะแปลว่าเอ่อมันไม่ใช่มันจะไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ on off แล้วคุณอาจจะเจอคนที่ใช่แล้วหรือว่าคนคนนี้ที่คุยด้วยมันอาจจะมีโอกาสได้ไปกันต่อถ้ามันใช่กันจริงๆเพราะว่าพลังงานมันขึ้นคำว่าเดินหน้าต่ออ่าเปิดโอกาสต่อมีโอกาสที่จะมีคนที่ดีๆเข้ามามันเป็นอย่างนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะอ่าสำหรับคนที่ เอ่อมีแฟนนะคะกับคนที่แต่งงานเป็นยังไงบ้างนะคะคนที่มีแฟนเนี่ยช่วงนี้ก็คือค่อนข้างที่จะรักกันดีเข้าใจกันดีอยากสร้างอนาคตร่วมกันบางท่านอาจจะมีการแต่งงานมั่นหมายก็มีแต่บางท่านอาจจะแปลว่าช่วงนี้คือมันเหมือนไปได้ดีนะอ่าแต่หนึ่งอย่างที่อาจารย์ต้องบอกเลยว่า เอ่อ ถึงแม้ว่าคุณจะมีแฟนไม่แฟนเราหรือตัวเราเนี่ยต้องระมัดระวังหนึ่งอย่างคือถ้าเรารักกันจริงจับมือกันแน่นพอจะไม่มีปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นนะคะก็คืออาจจะแปลว่ามีอะไรเดิมๆอ่าคนเดิมๆคนเก่าๆเข้ามาหรือว่ามีบททดสอบเข้ามาในเรื่องความรักมีบุคคลหนึ่งอาจจะเข้ามามาเป็นเหมือนบททดสอบหัวใจเป็นมารหัวใจหรือเปล่านะคะแต่ไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องมีชู้สาวเสมอไปนะคะอันนี้ก็คืออาจจะเป็นอุปสรรคด้านการเดินทางการเรื่องเวลาเรื่องอื่นๆอะไรเงี้ยมันอาจจะมีแบบนี้ก็ได้นะคะก็คือถ้าเราเรารักกันจริงจับมือกันแน่นพอแบบนี้แน่นแบบนี้เลยนะคะมันก็จะไม่มีปัญหานะคะอ่าแต่ถ้าเจอปัญหาอาจจะเป็นปัญหาแค่เรื่องการสื่อสารอ่าลิ้นกับฟันกัดกันบ่อยนิดนึงแค่นั้นเองนะคะอ่าง้องอนกันบ่อยแต่สุดท้ายก็ยังรักกันไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเพราะว่าไพ่ขึ้นมันเป็นขึ้นในเชิงที่ว่าบางคนยิ่งยิ่งมีปัญหากันยิ่งเข้าใจกันยิ่งปรับความเข้าใจกันนะคะปกติดีนะคะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วเป็นยังไงอ่าคนที่แต่งงานช่วงนี้อาจจะแปลว่าเอ่อบางท่านอาจจะเหมือนถ้าถ้าคิดจะไปเที่ยวไปไปเดินทางไปด้วยกันก็คือโอเคนะบางท่านอยากมีบุตรมีลูกสามารถมีได้นะคะไปปรึกษาแพทย์นะคะมีโอกาสมีได้บางท่านอาจจะแปลว่ามีน้องหมาน้องแมวช่วงนี้อาจจะถ้าบางคนมีบุตรมีลูกอยู่แล้วก็อาจจะแปลว่าช่วงนี้วุ่นวายกับบุตรกับลูกนะคะค่อนข้างโฟกัสที่ที่ครอบครัวที่ลูกอะไรเงี้ยฉะนั้นคนที่แต่งงานแล้วช่วงนี้ค่อนข้างที่จะโอเคครอบครัวสมบูรณ์มากๆถ้ามาเคยมีปัญหากันก็ปัญหาตรงนี้จะจะค่อนข้างคลี่คลายนะคะอ่าประมาณนี้แต่ถ้ารักกันอยู่แล้วก็จะรักกันมากยิ่งขึ้นนะสำหรับคนอ่าสำหรับเรื่องสุขภาพเป็นยังไงบ้างสุขภาพระวังน้ำหนักขึ้นนะคะช่วงนี้อาจจะเจริญอาหารนิดนึงนะคะอ่าแล้วก็อ่าระวังในในเรื่องคำว่า กล่องเสียง หรือว่าทางเดินหายใจนะคะหรือว่าอาการไออะไรต่างๆตรงนี้ต้องระวังนะเหมือนไข้หวัดลงคออะไรพวกนี้นะคะหรืออากาศเปลี่ยนแปลงหรือว่าร่างกายเราอ่อนแอพักผ่อนไม่เพียงพอมันอาจจะเกิดอาการเหล่านี้เกิดขึ้นได้นะคะอ่าแล้วก็ระวังนะคะในในเรื่องของคำว่าบางคนเนี่ยมันมันเหมือนอาจจะมีระบบเกี่ยวกับเรื่องพวกสายตาเปลี่ยนค่าสายตาต่างๆมันเหมือนเป็นบริเวณหน้าได้ด้วยค่ะมันลามมาตาหูประมาณนี้หรือคอต้องระวังนิดนึงนะเพราะมันเหมือนแบบโคเกี่ยวกับเรื่องบริเวณหน้าหมดเลยนะคะแต่บางท่านอาจจะแปลว่าไปทำเสริมสวยเสริมหล่อศัลยกรรมก็เป็นสิทธิ์ของคุณนะคะมันอาจจะเป็นอารมณ์นี้ว่ารอการ recover นะคะอ่ารอการให้หายดีอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะอ่ายังไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยสำหรับนะคะ การทำบุญอาจารย์จะบอกเสมอว่าพ่อแม่บุพการีผู้มีพระคุณอาจจะเป็นพ่อแม่บุญธรรมพี่ปานาอาปู่ย่าตายาย ใครก็ตามแต่ที่มีพระคุณต่อเรานะคะคือใครที่ดีกับเราอะเอาเป็นว่านะคะอาจารย์เข้าใจว่าโลกเรามันมีสองมุมมองมีมุม dark มีมุมสว่างนะคะอาจารย์บอกเสมอว่าและอาจารย์ respect เสมอเคารพเสมอว่าอาจารย์เชื่อว่าทุกคนมีเหตุผลของของตนแล้วก็รู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำฉะนั้นกตัญญูเท่าที่เราไหวทำเท่าที่เรารู้สึกว่าไหวแล้วกันนะคะแต่อย่างตัวอาจารย์อันนี้เป็นมุมมองของอาจารย์คนเดียวนะอาจารย์มีพ่อแม่คนเดียวใช่ไหมคะแล้วก็มีผู้มีพระคุณอาจจะเป็นเอ่อเป็นคุณอาเป็นพระอาจารย์อะไรเงี้ยอาจารย์จะดูแลพวกเขาให้เต็มที่นะคะอ่าสปอยเต็มที่เลยค่ะเพราะว่าอาจารย์พูดตรงๆว่าพวกเขาเหล่านี้เราไม่รู้ว่าเขาจะอยู่กับเราได้นานแค่ไหนนะคะฉะนั้นอาจารย์จะทำทุกวันให้เต็มที่นะคะอ่าบางทีก็อ่าเป็นการดูแลบางทีซื้อของมาให้กินให้เงินบ้างแต่บางคนไม่จำเป็นต้องให้ตังค์เสมอไปคือถ้าเรารู้สึกว่าเราเป็นการดูแลไม่ทำให้เขาปวดหัวเพิ่มอย่างเงี้ยก็โอเคนะคะแค่นั้นพอก็คือแต่ละมุมมองแต่ละบุคคลแต่ละครอบครัวไม่เหมือนกันเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องเซนซิทีฟอาจารย์เข้าใจนะคะแต่อาจารย์แค่จะบอกว่าทำเท่าที่เราไหวละกันนะคะอ่ะตอนนี้เรามาดูนะคะทำบุญนอกบ้านนะคะว่าทำอะไรดีนะคะอ่ะทำอะไรดีนะทำอะไรดี อ่ะโอเคเน้นทำเกี่ยวกับผู้สูงอายุนะคะหรือว่าคนยากไร้นะคะหรืออาจจะเป็นคำว่าผู้ป่วยติดเตียงต่างๆโรงพยาบาลอุปกรณ์การแพทย์อ่าผ้าห่อศพนะคะหรือว่าอ่าซื้อโลงศพนะคะบริจาคโลงศพต่างๆนะคะแล้วก็ทำเกี่ยวกับเรื่องพวกแนวน้องหมาน้องแมวนะคะมูลนิธิช้างก็ดีนะคะอ่าหรือว่าเอ่อเป็นเหมือนกับข้าวของกินของบริโภคอย่างเงี้ยทำเกี่ยวกับเรื่องของกินน่ะจะยิ่งดีนะคะอ่าเนี่ยเห็นไหมมันขึ้นมาค่อนข้างเยอะเกี่ยวกับเรื่องสรรพสัตว์ทั้งหลายเพื่อนร่วมโลกของเราทำไปเลยจริงๆทำบุญน่ะทำได้ทุกรูปแบบไม่จำเป็นต้องเป็นตามที่อาจารย์บอกทำได้ทุกอย่างที่รู้สึกว่าใจปรารถนาและเต็มใจที่จะทำโดยที่เราไม่ฝืนใจนะคะทำด้วยจิตบริสุทธิ์ด้วยบางคนบอกอาจารย์คะการทำบุญทำไมหนูจะไม่หวังผลอ่าช่วงแรกๆอาจารย์ก็เป็นแบบนั้นแหละค่ะย้อนไปเมื่อหลายปีมากเป็นสิบปีแล้วนะคะโอ้ยอาจารย์ทำบุญหวังผลค่ะเมื่อก่อนจริงๆแต่ตอนนี้เราจะรู้ได้ว่าอ๋อจริงๆการที่เราทำด้วยจิตบริสุทธิ์หรือว่าทำเพราะว่าการทำบุญที่แท้จริงคือการทำโดยที่เราเหมือนลดความตระหนี่ในใจของเราอะค่ะนั่นคือการทำบุญที่ถูกต้องนะคะอ่าเรียกว่าเป็นเทอมของการทำบุญที่ที่ดีที่สุดนะคะอ่าก็ ถ้าทำเราทำด้วยจิตบริสุทธิ์จริงๆเนี่ยสิ่งที่ได้มาคือมากกว่าการโลภที่มันอยู่ในจิตใจของเรา งงไหมคะ ก็คืออ่าเราทำด้วยจิตบริสุทธิ์อาจารย์เชื่อว่าสิ่งต่างๆดีๆมันจะตอบแทนเข้ามาหาเราเยอะแบบเยอะมากๆจริงๆนะคะ จนอาจารย์รู้สึกว่าเออเนี่ยสิ่งที่เราทำมันมาถูกทางแล้วอาจารย์ก็เลยแค่มาแชร์ประสบการณ์เฉยๆ แต่เมื่อก่อนอาจารย์ก็ทำบุญแล้วโลภค่ะทำบุญแล้วฉันต้องเห็นผลทำบุญฉันต้องขอพรฉันต้องได้ทุกอย่างสิอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ยิ่งทำอย่างนั้นคือความโลภมันอยู่ในจิตใจของเรา อาจารย์เชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะค่ะเขามองออกนะคะ ฟ้ามีตานะคะเสมอนะคะว่าจริงๆแล้วเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนางฟ้าทั้งหลายอะไรเงี้ยอ่าถ้าเขาอยากช่วยเราเขาช่วยอยู่แล้วค่ะ ถ้าบุญเราถึงถ้าเรามีจิตใจที่ดีเขาพร้อมที่จะเข้ามาช่วยเหลือ แต่ถ้าเราทำชั่วทำไม่ดีนะคะ ใครเขาอยากจะมาช่วยเหลือเรา ใครเขาอยากจะอยู่ใกล้เรา อันนี้คือคิดง่ายๆ สัจธรรมค่ะง่ายๆในชีวิตของเรามีแค่นี้เลยอ่ะเอาเป็นว่าพลังงานของคุณอาจารย์ก็ทำนายครบถ้วนแล้วเรียบร้อยนะคะอ่าแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสวดมนต์นั่งสมาธิก็แนะนำบทสวดมนต์บททั่วไปอาจารย์แปะไว้แล้วเสริมด้วยพระคาถาเงินล้านได้นะคะอ่าแล้วก็ถ้าในกรณีบางท่านไม่สะดวกในการสวดมนต์นั่งสมาธิก็หากิจกรรมอย่างอื่นทำให้เกิดสมาธิได้ การวาดรูปวาดวาดเขียนอ่านหนังสือ การฟังเพลงปรับสมาธิหรือว่าทำกิจกรรมอย่างอื่นที่เรารู้สึกว่าเป็นงานอดิเรกที่เราแบบจิตใจร่มเย็นจิตใจเบามีความสุขนะคะลองหาสิ่งนั้นบางคนเล่นโยคะก็มีความสุขบางคนอยู่กับธรรมชาติอยู่กับน้องหมาน้องแมวก็มีความสุขอ่ะฉะนั้นหาเวของตัวเองให้เจอเท่านั้นเองนะคะฉะนั้นทุกๆอย่างในชีวิตของเรานะคะมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไปมีอยู่แค่นี้ฉะนั้นขอให้คุณพึงพึงระวังเอาไว้ในทุกๆวันว่าเอ่อชีวิตอะไรในชีวิตของเราอะไรก็ไม่แน่นอนฉะนั้นทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะถ้าเราทำเต็มที่แล้วเราจะไม่รู้สึกเสียใจแต่ถ้ารู้สึกว่าเรายังทำไม่ได้ดีอย่าอย่าปิดกั้นตัวเองอย่าควรให้โอกาสตัวเองนะคะปรับปรุงแก้ไขได้คนเรายังมีมีวันที่จะปรับปรุงแก้ไขได้เสมอนะคะทุกๆวันเป็นวันใหม่นะคะก็ขอให้คุณมีความสุขมากๆทั้งตัวคุณและครอบครัวนะคะขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้อาจารย์ติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้วันนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ